กับ ก็สวัสดี <coughs> FC นานาตกปลาตกตาแล้วนะครับ ก็ฝนตกวันนี้ก็ไม่รู้ไปทำคลิปที่ไหนดีนะครับ <laughs> ไปเลก็ไปไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เลยมานั่งตกเบ็ดบ่อปลาดูนะครับ เพื่อจะมีไส้มาไม้ทุกคนได้ชมกันบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้มั้งไหมนะครับ ติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวเล็กตัวเล็ก ปลาตะเพียนนะครับนะวะ อุ้ย สวยๆเลยนะครับ มุดไม่ขึ้นครับ ตกริมหน้าต่างนะครับ นี่ สวยๆนะครับสวยๆ นี่ครับตะเพียนนะครับ สวยงาม เลก็ไม่ได้ไปนะครับ ก็มาตกน้ำจืดบ่อปลานี่เลยครับ <laughs> มาเช็คดูนะครับว่าปลาไซขนาดนี้แหละครับไซสวยนะครับ นัดแข็งเลยนะครับ โอเคครับหนึ่งเต็มนะครับ ติดแล้วนะครับ นี่ตัวที่สองแล้วนะครับ สวยด้วยแล้วนะครับตัวนี้ นี่ไซขนาดครึ่งโลนะครับ นี่ครับ ตกริมหน้าต่างนะครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับติดแล้วนะครับไม่รู้ปลาได้ครับไม่รู้ปลาได้ กินแบบจมเลยนะครับอุ้ยใส่นะครับตะเพียนแล้วนะครับ ใส่เกือบรูได้นะครับตัวนี้ รวมเล่นไอ้เนี่ยก่อนนะครับ <laughs> รวมเล่นเนื่องเนี่ยก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้นี่ครับ ดูไซส์นะครับนี่ ไซส์ 7 กรัม 8 กรัมได้นะครับ ไม่ถึงโลดีนะครับ ตัวที่3นะครับ ติดแล้วนะครับติดแล้วนะครับตรงไว้นะครับติดแล้วนะครับนู่น เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็ยัดใส่กลองที่หัวก่อนนะครับ ตรงไว้เฉยๆนะครับ ตัวที่4นะครับตัวที่4เป็นปลาตะเพียนแล้วนะครับใส่สวยแล้วนะครับตัวนี้ <laughs> ตรงด้วยเหยื่อนะครับ ตั้งไว้เฉยๆนะอุ้ยตัวนี้ก็ ใส่7 กรัมได้แล้วนะครับ ได้นะครับ7 กรัมได้นะครับ ตัวที่4ติดเร็วนะครับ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  ติดเร็วนะครับตัวที่5นะครับตัวที่5นะครับ ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนครับตัวที่5โอ้ปลาเพชรนะครับเล่นนะครับ นี่ตัวที่5มาแล้วนะครับ โอ้ใส่สวยๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ คลิปนี้ก็ได้ทั้งหมด5ตัวนะครับนี่ตะเพียนไรช่วยๆเลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ฝนตกนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ไปตกปลาทะเลก็ไปไม่ได้นะครับ ก็เลยมาคลิป ตกที่บ่อปลาผมนะครับนี่ครับตะเพียนไรช่วยๆนะครับ ก็ผมก็จะคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสดีๆนะครับฝนไม่ตกไม่ได้ครับตามคลิปตกปลาทะเลว่างวนกันแล้วนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ